ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำสินค้าใหม่ของทางบริษัทนะครับ เป็นเครื่องสีข้าวนะครับยี่ห้อ Power Magnum นะครับ วันนี้นะครับจะเป็นรุ่นมาใหม่นะครับ จะมีอยู่สามรุ่นนะครับ สองรุ่นตัวนี้ตัวนี้นะครับ ลักษณะการแตกต่างของเครื่องสีข้าวนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวปรับอยู่ด้านหน้านะครับ แบบหมุนนะครับ ส่วนหัวสีนะหัวส่วนหัวบดนะครับ จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ จะแตกต่างจากรุ่นธรรมดาทั่วไปแบบตัวนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ หัวบดนะครับ จะ บดปริมาณได้ปริมาณมากนะครับ ลักษณะฟันเฟืองนะครับ ใบมีดจะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างล่างจะเป็นตะแกรงนะครับขนาดตาทีนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวครอบนี้จะเป็นเหล็กหนานะครับขนาดหนานะครับ โครงสร้างหนานะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่น ใหม่ครับ จะเป็นคันยกอยู่ด้านหน้านะครับ คันยกนะครับ ตัวปรับนะครับ สามารถปรับได้หลายระดับนะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ ส่วนหัวบดนะครับ จะเป็นแบบตัวเมื่อกี้นะครับ จะสามารถบดได้เยอะนะครับ บดแกบนะครับบดลำนะครับ หรือบดเมล็ดข้าวโพดได้นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นตะแกรงแบบหนาครับ โครงสร้างนะครับ อันนี้เป็นข้อออกนะครับ ออกด้านบนด้านล่างนะครับ นี้นะครับจะมีตัวลิ้นนะครับ ออกด้านล่างนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ครับส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบหัวสีนะครับก็สีข้าวแบบธรรมดาทั่วไปรุ่นทั่วไปนะครับ นี้จะเป็นตัวปรับอยู่ด้านหน้านะครับ ครับตัวนี้จะเป็นหัวบดนะครับ แบบธรรมดานะครับ แบบรุ่นทั่วๆไปนะครับ ตามท้องตลาดนะครับ ที่เปิดด้านข้างนะครับ โครงสร้างไม่มีดนะครับ จะเป็นตัวรองรับนะครับ ส่วนเครื่องสีนะครับ จะเป็นระบบแบบสวิตช์แยกนะครับ สามารถแยกซ้ายแยกหัวบดกับเครื่องสีได้นะครับ ทำงานคนละชิ้นส่วนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นธรรมดานะครับ สามารถยกปรับระดับข้าว ตามความเหมาะสมนะครับ เป็นแบบคันยกนะครับ ตัวเมื่อกี้จะเป็นแบบ ปรับด้านหน้านะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นแบบตัวเมื่อกี้นะครับ สีนะครับนี่จะเป็นหัวบดนะครับ ขนาดหัวบดตัวนี้นะครับจะเป็นตะแกรงนะครับ แบบละเอียดนะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมของงานนะครับ อันนี้จะเป็นลำอ่อนนะครับ ระบบใบมีดนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบสวิตช์สวิตช์แยกนะครับปรับซ้ายขวานะครับ แยกอิสระในการทำงานนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องสีข้าวนะครับแบบหัวเดียวนะครับ มันเป็นตัวปรับอยู่ด้านหน้านะครับ แบบหมุนนะครับ นี่เป็นหัวเดียวนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องนวดข้าวนะครับ สำหรับข้าวมัดนะครับที่ ไปข้าวไร่นะครับ ที่ ที่เกี่ยวมือนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นระบบใช้ได้ทั้งสองระบบนะครับเป็นทั้ง มอเตอร์และเครื่องยนต์นะครับแต่ตัวที่ผมใส่นี้จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ ครับส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องสีข้าวนะครับแบบสองระบบนะครับ สีได้ทั้งข้าวกล้องและข้าวขาวนะครับ โดยระบบนะครับตัวนี้นะครับจะปรับซ้ายขวานะครับเป็นสีข้าวตัวนี้เป็นสีข้าวกล้องนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวสีข้าวขาวนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องสับหญ้านะครับ ตัวนี้นะครับจะมีระบบเกียร์นะครับช้านะครับ ช้าปรับเร็วได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีตัวรับใบมีดไม้ด้วยนะครับอยู่ด้านนี้นะด้านล่างนี้นะครับ ตัวรับใบมีดนะครับ ตัวนี้จะเป็น ลักษณะของใบมีดนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบเกียร์นะครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นลูกตัวบีบนะครับสำหรับหญ้าต้นใหญ่ๆนะครับพวกหญ้าเนเปียนะครับ จะช่วยบีบละเอียดนะครับกดนะครับต้นหญ้านะครับให้แตกนะครับ